ถ้าใครชอบรถ Hot Wheels แพ็คฟ้านะครับ แล้วอยากได้แบบคันใหญ่ๆหน่อยใหญ่กว่า 1:14 ที่เราเล่นกันเป็น 1:43 นะครับ Hot Wheels มีออกมาชุดหนึ่ง ราคาไม่แรงมากแบบพอรับได้นะครับ ก็คืออยู่ประมาณถ้าในไทยน่าจะสักประมาณ 500 กว่าบาทเนาะที่อเมริกานี่ขายประมาณ 8 เหรียญนะครับ ก็เราๆเกือบๆ300 บาทนะครับ ชุดนี้ชื่อว่า Pull-Back Speeders นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีแบบแพ็คคู่มาให้ดูนะ Pull-Back Speeders จาก Hot Wheels แพ็คคู่ครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้วไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นแบบแพ็คเดี่ยวนะครับ ก็จะออกมาคล้ายๆกับรถ Hot Wheels แพ็คฟ้าเลยนะ ถอดแบบกันมานะครับ แล้วเขาก็ทำออกมาหลายคันมาก รุ่นนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2023 นะครับ 2023 เนี่ยทำออกมา 20 รุ่น 20 แบบ แล้ว 2024 เนี่ยทำออกมาอีก 30 กว่าแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะณวันนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่แกะแพ็คเดี่ยวนะครับ เพราะว่าผมได้แพ็คคู่มานะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะแพ็คคู่กันนะครับ แพ็คอาจจะไม่สวยเท่ากับแพ็คเดี่ยวนะ มันจะเป็นแบบเหมือนกับรถที่อยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่าเป็นรถอะไรนะแต่เดี๋ยวออกมาดูกันว่าตัวรถเป็นยังไงนะครับ นี่เปิดออกมาแล้วเฮ้ยงงนิดหน่อยนะเขาแพ็คกระดาษมาด้วยนะครับ ป้องกันการที่มันจะครูดกันนะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่รถ2คันอยู่ในกล่องนี้แหละนะ ถ้าอยากดูรายละเอียดอื่นๆ ก็ดูที่กล่องแล้วกันนะครับ มาแกะดูว่าคันที่1จะเป็นคันไหนในชุดนี้ ซึ่งชุดนี้ที่ออกมาเนี่ยก็จะออกมาผสมกันนะครับ ทั้งรถที่ Hot Wheels ออกแบบเอง แล้วก็รถที่ Hot Wheels ได้ลิขสิทธิ์มานะครับ อันนี้เป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองนะ ชื่อว่า Muscle and Blown นะครับ ถ้ารู้สึกคุ้นๆเนี่ยก็คือมันเคยออกกับรถแพ็คฟ้ามาแล้ว แต่พอดีผมหารถแพ็คฟ้าไม่เจอนะฮะ เอารูปนี้มาให้ดูแล้วกันนะว่า มันก็คือรถคันนี้แหละนะครับ แต่ว่าออกมาคนละปีคนละลายนะครับ อันนี้จะเป็นรถ Treasure Hunt นะ เขียนคำว่า Drift อยู่ข้างรถนะครับ อ้าวคราวนี้ทำอะไรได้บ้างนะหนึ่งก็คือรถมันใหญ่นะครับ แล้วเขาก็ใส่รายละเอียดมา เฮ้ยดีอยู่นะเนี่ย เปิดฝากระโปรงหน้าได้นะครับ ใส่รายละเอียดมาดีมาก เนาะรถขนาด1:43นะครับ ก็จะใหญ่กว่า 1:14 อยู่ระดับหนึ่งเลยแหละนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไถได้ มันไถแล้วมันวิ่งได้นะฮะเดี๋ยวปล่อยล้อดูนี่ เฮ้ยดีอ่ะ แล้วมันเป็นรถ Hot Wheels แบบที่เราคุ้นหน้ากันเลยนะฮะลองดูครับว่าวิ่งเร็วไหม ไม่เร็วมาก ไม่เร็วมากนะแต่เกลียวยังอยู่เลยนะฮะอ่ะ มาอีกสักรอบนึงครับ เนี่ยมันวิ่งแบบวิ่งช้าๆนะคือผมเคยเจอรุ่นอื่นที่มันวิ่งได้เร็วกว่านี้นะครับ หรือเราบางทีเราก็จะโมได้ด้วยว่าให้มันวิ่งเร็วขึ้นนะแต่อันนี้เขาไม่ได้ทำมาแบบวิ่งเร็วมากนะฮะ คันที่2ในแพ็คเดียวกันนะครับก็จะเป็นคันนี้มาดูกัน Porsche 914 Safari นะครับ สีเหลืองนะรถคันนี้ก็จะเป็นรถที่ได้ลิขสิทธิ์มานะครับ แถมข้างๆรถเนี่ย แอบมีลูกไฟด้วย มันคือ Treasure Hunt ไหม คิดว่าไม่ใช่นะครับเขาบอกว่า Treasure Hunt เนี่ยมันจะมีเฉพาะรถแพ็คฟ้าเท่านั้นนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับมีชิ้นส่วนที่เปิดได้นะแล้วก็สามารถ ไถหรือว่า pull back ได้เหมือนกันนะครับนี่ชิ้นข้างหน้านี้เปิดได้แต่เปิดยากหน่อยผมเอามีดมาแซะนะ นี่ฮะเป็นแบบนี้นะแล้วก็จะมี ผมว่าอันนี้น่าจะเหมือนของจริงนะเป็นแบบเหมือนกับรถ mid engine ก็คือเครื่องยนต์อยู่ตรงกลางเนาะเพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยไม่ได้มีเครื่องยนต์นะครับ แล้วคราวนี้ดูฮะมันจะวิ่งยังไงดีกว่าอีกคันนึงไหมอ่ะลองดูกัน นี่เอ้ยเกลียวใช้ได้เลยนะครับมาลองดูกันว่ามันจะวิ่งแรงหรือวิ่ง ค่อยๆก็อยู่ในระดับที่แบบพอๆกันนะสองคัน <laughs> น่าจะเอามาแข่งกันนะ เนี่ยนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกไปอันนี้ทำมาเหมือนรถแพ็คฟ้าเลยแล้วเรามีรถแพ็คฟ้าไหมสำหรับคันนี้คำตอบก็คือมีครับเดี๋ยวมาเทียบกันดู นี่ครับอันนี้1:43นะครับเทียบกับรถแพ็คฟ้า1:64คันเดียวกันนะ Porsche 914 Safari เหมือนกันนะครับรายละเอียดบนรถอาจจะต่างกันหน่อยเนาะเพราะว่ารถคันเล็กมันก็ใส่รายละเอียดได้น้อยนะครับคันใหญ่มันก็ใส่รายละเอียดได้เยอะกว่านี่แต่ว่า เหมือน มีความแบบเหมือนมากๆนะครับเคาะบล็อกกันมาเลยแล้วก็อย่างเงี้ยก็ทำให้น่าเก็บคู่กันนะครับสำหรับ รถแบบ1:14กับรถ1:43นะอันนี้เป็นกิมมิคที่น่ารักมากนะฮะ เป็นยังไงครับใจอ่อนไหมฮะอยากไปเก็บกันไหมครับ ผมไม่เคยเจอตามห้างในไทยเลยนะพูดกันตรงๆก็เลยไม่รู้ว่าเขาเอามาขายอย่างเป็นทางการหรือยังนะครับต้องลองติดตามดูแต่ว่าผมเห็นมีขายออนไลน์แล้วนะครับถ้าสนใจไปหากันดูได้ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Zunggag เลยนะครับแล้วก็ใน Facebook นะครับมีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ